เอาละสวัสดีครับผมพี่เจมส์ Basgamer วันนี้มาเจอกันกับเกม Blade and Soul หรือไม่ก็ The Sim 4 The Sim 8 The Sim 9 The Sim 10 เพราะเกมนี้มันแต่งหน้าได้เว้ย แม่งโคตรเจ๋งมีกังฟูด้วย Warlock เช็ดเค แม่งโคตรเท่กูนึกว่าเล่น Final อยู่ชิบหาย เอาละผมจะเลือกเป็น Destroy โอเคไหมโอเค เริ่มปั้นจิมมี่ Love Dad ได้นะบัดนี้ขอเปลี่ยน background ข้างหลังก่อนจิมมี่ Love Dad ด้วยทีนี้จิมมี่ Love Dad หน้าตาเป็นโอ้โหเศร้าสร้อยเหลือเกินไม่เอา พี่เป้ไฮล็อกชอบทรงผมทรงนี้ว่ะเอวิสก็มานี่คนนี้แหละหน้าตาเด็กๆมันคือจิมมี่จิมมี่มันต้องหน้าตาไงนะโทนสีจิมมี่ต้องเป็นคนขาวพ่อมันขาวส่วนทรงผมนั้นจิมมี่หัวโลน <laughs> ต่อไปลูกตาจิมมี่ซูมเข้าไปใกล้ๆเราจะเห็นจิมมี่นี่นึกว่าดูนารูโตะอยู่ดูลายลูกตาดิแม่งเยอะเหลือเกินเว้ยลูกตาอะไรเอาธรรมดาแล้วกันจิมมี่ตาแดงตาเนี่ยแหละตาสีน้ำตาลธรรมดาเนี่ยแหละแล้วก็อะไรวะเนี่ย คิ้วอ่ะจิมมี่ <laughs> จริงๆจิมมี่ไม่ค่อยมีคิ้วนะครับคิ้วไม่ค่อยมีเท่าไหร่อะลูกเอ้ยแล้วก็จิมมี่มีเขาหน่อยเนื่องจากแกต้องตามหาพ่อตั้งแต่เป็นเป็นนักมวยยังไงดีเขามามีอะไรอีก เหี้ย กูนึกว่าพวกเก็บอะไรอะเก็บค่าแผงลอยตลาดอะมีจุดอยู่บนหัวด้วยมีกระจิมมี่มันต้องมีกระที่หน้านี่แหละเหมาะสมที่จะเป็นจิมมี่จิมมี่คิ้วสูงนิดนึงเนื่องจาก <laughs> ติดพ่อมาคิ้วสูงหน่อยคิ้วสูงหน่อยแล้วนี่อะไรครับ <laughs> จิมมี่คิ้วตก <laughs> นี่ครับเป็นคิ้วที่รอคอยพ่อของเขาหน้าเราห้อยเหลือเกินจิมมี่นี่อะไรครับเนี่ยดวงตาเว้ย <laughs> จิมมี่ตาต่ำ <laughs> แม่งเหมือนไม่ใช่คนเลย นี่กำลังดีกำลังดีจิมมี่เป็นคนตาโต เบิกเนตรตลอดเวลาครับเดี๋ยวจับมาหน่อยฮะโอ้ตาโตจะแอบแบวว่าจิมมี่ <laughs> จมูกเอาละครับมาดัดแปลงจมูกกันจมูกใหญ่หน่อยได้พ่อมันมาเยอะแล้วก็มีสันจมูกที่หนามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นโงเ่เฮงของใบหน้าจิมมี่จมูกงุ้มเหรอไม่เอาน่ากลัวเหมือนพ่อมดเลยจมูกงัดสุ <laughs> โหจมูกโคตรเด่นจิมมี่เจ้านี่ได้พ่อมาเต็มๆเลยนะหน้าตาจิมมี่ เป็นคน <laughs> แม่งเหมือนตื่นตระหนกตลอดเวลาเลยปากเบะหน่อยฮะจิมมี่เหมือนจะร้องไห้แต่ก็ไม่ร้องฮะแล้วก็ปากบนนะฮะหนาหน่อยหนาหน่อยผ่านอะไรมาเยอะหน้าเขาช่างมีความหวังนี่กูไม่เหมือนไม่ใช่จิมมี่เหมือนลิงพันสายพันธุ์อะไรสายพันธุ์หนึ่งเลยวะไงจิมมี่ใบหน้าที่มีความหวังหรือจิมมี่ใบหน้าที่หดเหี่ยวเลี้ยวรถต้องไปตามหาพ่อเขากูว่าทำดีๆหน่อยเถอะ นี่ประมาณนี้ฮะหลุดออกมาจากโลกอะไรวะเนี่ย นี่จิมมี่คาง V shape โอ้โหนี่ติดหนักเลยอะริ้วรอยหน้าไม่เอาอะไม่มีริ้วรอยดีกว่ารูปร่างจิมมี่เนี่ยต้องสมบูรณ์สมบัน หน้าอกใหญ่เราจะมาดูกันว่าเขาสามารถตามหาพ่อเขาได้หรือเปล่าโอ้มือไปเลยโอ้โหมือหรือเป็ดวะเนี่ยมึงอย่าไปกูกลัวจิมมี่เป็นคนเตี้ยนะแล้วเราก็เข้ามาได้จิมมี่รับเสร็จแย่นี่ดูใบหน้าจิมมี่ <laughs> เอาละผมจะตามหาพ่อผมครับเรามาติดตามกันต่อไปว่าจิมมี่สามารถจะเจอพ่อเขาได้หรือเปล่าใน Blade and Soul อย่าลืมติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้แค่นี้ไปละแต่งหน้าให้ดูเฉยแต่งตัวให้ดูเฉยเว้ยโอเค